ต่อไปนี้ เป็นตัวอย่างพุทธพจน์แสดงวิธีปฏิบัติธรรมแนวหนึ่ง ซึ่งให้เห็นการที่โพธิปักขิยธรรมทั้งหมดเนื่องอยู่ด้วยกันกับมรรคมีองค์แปด และเป็นวิธีปฏิบัติที่มองเผินๆอาจว่าง่ายไม่มีอะไรมาก คือสำหรับผู้พร้อมแล้วก็ง่าย แต่ผู้ไม่พร้อมอาจยาก และอาจต้องปฏิบัติอะไรๆอื่นอีกมากเพื่อทำให้พร้อม ในสลายตนะวิภังคสูตร มัชฌิมนิกายอุปริปันธาต มีพุทธพจน์ว่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ตามเป็นจริง ซึ่งจักษุ ซึ่งรูปทั้งหลาย ซึ่งจักขุวิญญาณ ซึ่งจักขุสัมผัส ซึ่งเวทนาสุขทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัย ย่อมไม่ติดใคร่ในจักษุเป็นต้นที่กล่าวมาแล้วนั้น เมื่อเขาไม่ติดใคร่ ไม่ผูกรัดตัว ไม่ลุ่มหลง เล็งเห็นโทษอยู่ อุปาทานขันธ์ห้าย่อมถึงความไม่เติบขยายต่อไป ตัณหาอันนำให้มีภพใหม่ประกอบด้วยนันทิราคะ ซึ่งครุ่นใคร่ใฝ่หาในอารมณ์ต่างๆก็ถูกละได้ ความกระวนกระวายกายก็ดี ความกระวนกระวายใจก็ดี ความแผดเผาทางกายก็ดี ความแผดเผาทางใจก็ดี ความเร่าร้อนกายก็ดี ความเร่าร้อนใจก็ดี ก็ถูกละได้ เขาย่อมได้เสวยทั้งสุขทางกายทั้งสุขทางใจ บุคคลที่เป็นเช่นนั้นแล้ว มีความเห็นอันใด ความเห็นนั้นก็เป็นสัมมาทิฏฐิ มีความดำริใด ความดำรินั้นก็เป็นสัมมาสังกัปปะ มีความพยายามใด ความพยายามนั้นก็เป็นสัมมาวายามะ มีสติใด สตินั้นก็เป็นสัมมาสติ มีสมาธิใด สมาธินั้นก็เป็นสัมมาสมาธิ ส่วนกายกรรมวจีกรรมอาชีวะของเขา ย่อมบริสุทธิ์ดีตั้งแต่ต้นทีเดียว มรรคมีองค์แปด อันเป็นอริยะของเขา ย่อมถึงความเจริญเต็มบริบูรณ์ได้ ด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อเขาเจริญมรรคมีองค์แปดอันเป็นอริยะนี้อยู่อย่างนี้ แม้สติปัฏฐานสี่ ก็ย่อมถึงความเจริญเต็มบริบูรณ์ แม้สัมมัปปธานสี่แม้อิทธิบาทสี่ แม้อินทรีย์ห้า แม้พละห้าแม้โพชฌงค์เจ็ด ก็ย่อมถึงความเจริญเต็มบริบูรณ์ เขาย่อมมีธรรมสองอย่างนี้ คือสมถะและวิปัสสนาเข้าเคียงคู่กันไป ธรรมเหล่าใด พึงกำหนดรู้ด้วยอภิญญา เขาก็กำหนดรู้ด้วยอภิญญาซึ่งธรรมเหล่านั้น ธรรมเหล่าใดพึงละด้วยอภิญญา เขาก็ละด้วยอภิญญาซึ่งธรรมเหล่านั้น ธรรมเหล่าใดพึงให้เกิดมีด้วยอภิญญา เขาก็ทำให้เกิดมีด้วยอภิญญาซึ่งธรรมเหล่านั้น ธรรมเหล่าใดพึงประจักษ์แจ้งด้วยอภิญญา เขาก็ประจักษ์แจ้งด้วยอภิญญาซึ่งธรรมเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลาย ธรรมเหล่าไหนพึงรู้เท่าทันด้วยอภิญญา ได้แก่ สิ่งที่เรียกว่าอุปาทานขันธ์ห้า กล่าวคือ รูปอุปาทานขันธ์เวทนาอุปาทานขันธ์ สัญญาอุปาทานขันธ์ สังขารอุปาทานขันธ์ วิญญาณอุปาทานขันธ์ ธรรมเหล่าไหนพึงละด้วยอภิญญา ได้แก่ อวิชชาและภวตัณหา ธรรมเหล่าไหนพึงทำให้เกิดมีด้วยอภิญญา ได้แก่สมถะและวิปัสสนา ธรรมเหล่าไหนพึงทำให้ประจักษ์แจ้งด้วยอภิญญา ได้แก่ วิชชาและวิมุตติ มีพุทธพจน์แห่งหนึ่ง ในมูลสูตรอังคุตตรนิกายทัศกนิบาตสรุปธรรมทั้งหมดไว้ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอถูกถามอย่างนี้ พึงตอบชี้แจงแก่เหล่าอัญญเดียรถีปริพาชกเหล่านั้น อย่างนี้ว่า แน่ ท่านผู้มีอายุ หนึ่ง ธรรมทั้งปวงมีฉันทะเป็นมูล สอง ธรรมทั้งปวง มีมนสิการเป็นที่ก่อตัว สาม ธรรมทั้งปวงมีผัสสะเป็นแหล่งเกิด สี่ ธรรมทั้งปวงมีเวทนาเป็นที่ชุมนุม ห้า ธรรมทั้งปวงมีสมาธิเป็นประมุข หก ธรรมทั้งปวงมีสติเป็นเจ้าใหญ่ เจ็ด ธรรมทั้งปวงมีปัญญาเป็นยอดยิ่ง แปด ธรรมทั้งปวงมีวิมุตติเป็นแก่น เก้า ธรรมทั้งปวง มีอมตะเป็นที่หยั่งลง สิบ ธรรมทั้งปวงมีนิพพานเป็นสุดท้าย อีกแห่งหนึ่ง ในอาปัตติพยวรรคที่ห้าข้อสองร้อยสี่สิบห้า อังคุตตรนิกายจตุกนิบาต ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอยู่ครองชีวิตประเสริฐ ประพฤติพรหมจรรย์นี้ อันมีสิกขาเป็นอานิสงส์ มีปัญญาเป็นยอดยิ่ง มีวิมุตติเป็นแก่น มีสติเป็นอธิปไตย ชีวิตประเสริฐมีสิกขาเป็นอานิสงส์อย่างไร คือสิกขาฝ่ายอภิสมาจาร เราบัญญัติไว้แก่สาวกทั้งหลายในธรรมวินัยนี้เพื่อความเลื่อมใสของผู้ที่ยังไม่เลื่อมใส เพื่อความเจริญยิ่งขึ้นไปของผู้ที่เลื่อมใสแล้ว สิกขาฝ่ายอภิสมาจาร เราบัญญัติไว้ด้วยประการใดๆ สาวกนั้นย่อมถือปฏิบัติศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายด้วยประการนั้นๆไม่ทำให้ขาด ไม่ทำให้ทะลุ ไม่ให้ด่าง ไม่ให้พร้อย อีกประการหนึ่ง สิกขาฝ่ายอาทิพรหมจรรย์ เราบัญญัติไว้แก่สาวกทั้งหลาย เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบด้วยประการทั้งปวง สิกขาฝ่ายอาทิพรหมจรรย์ เราบัญญัติไว้ด้วยประการใดๆ สาวกนั้นย่อมถือปฏิบัติศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายด้วยประการนั้นๆไม่ทำให้ขาด ไม่ทำให้ทะลุ ไม่ให้ด่าง ไม่ให้พร้อย ชีวิตประเสริฐมีสิกขาเป็นอานิสงส์อย่างนี้แล ชีวิตประเสริฐมีปัญญาเป็นยอดยิ่งอย่างไร คือธรรมทั้งหลายเราแสดงแล้วแก่เหล่าสาวกในธรรมวินัยนี้ เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบด้วยประการทั้งปวง ธรรมทั้งหลายเราแสดงแล้วโดยประการใดๆธรรมเหล่านั้นย่อมเป็นสิ่งที่สาวกมองเห็นจบถ้วนโดยประการนั้นๆด้วยปัญญา ชีวิตประเสริฐมีปัญญาเป็นยอดยิ่งอย่างนี้แล ชีวิตประเสริฐมีวิมุตติเป็นแก่นอย่างไร คือธรรมทั้งหลาย เราแสดงแล้วแก่เหล่าสาวกในธรรมวินัยนี้ เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบด้วยประการทั้งปวง ธรรมทั้งหลายเราแสดงแล้วโดยประการใดๆธรรมเหล่านั้นย่อมเป็นสิ่งที่สาวกสัมผัสโดยประการนั้นๆด้วยวิมุตติ ชีวิตประเสริฐมีวิมุตติเป็นแก่นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ชีวิตประเสริฐมีสติเป็นอธิปไตยอย่างไร คือสาวกมีสติคอยกำกับอยู่เป็นอย่างดีในภายในทีเดียวว่า เราจักบำเพ็ญสิกขาฝ่ายอภิสมาจาร ที่ยังไม่บริบูรณ์ให้บริบูรณ์ หรือสิกขาฝ่ายอภิสมาจารที่บริบูรณ์แล้ว เราก็จักช่วยหนุนเสริมด้วยปัญญาในฐานะนั้นๆดังนี้บ้าง ว่าเราจักบำเพ็ญสิกขาฝ่ายอาทิพรหมจรรย์ที่ยังไม่บริบูรณ์ให้บริบูรณ์ หรือสิกขาฝ่ายอาทิพรหมจรรย์ที่บริบูรณ์แล้วเราก็จักช่วยหนุนเสริมด้วยปัญญาในฐานะนั้นๆดังนี้บ้าง ว่าเราจักตรวจพิจารณาเห็นจบถ้วน ซึ่งธรรมที่ยังไม่ได้มองเห็นจบถ้วนด้วยปัญญาในฐานะนั้นๆหรือธรรมที่มองเห็นจบถ้วนแล้ว เราก็จักช่วยหนุนเสริมด้วยปัญญาในฐานะนั้นๆดังนี้บ้าง ว่าเราจักสัมผัสธรรมที่ยังไม่ได้สัมผัสด้วยวิมุตติ หรือธรรมที่ได้สัมผัสแล้วเราก็จักช่วยหนุนเสริมด้วยปัญญาในฐานะนั้นๆดังนี้บ้าง ชีวิตประเสริฐมีสติเป็นอธิปไตยอย่างนี้แล